เคยเลี้ยงงัวอยู่ครับ แต่ว่าหากบ่มักใจบ่รักก็เลยเลี้ยงบ่ได้เป็น30 40โตแล้ว
เป็นได้บัดเนี่ย
มันบ่ได้ไปไสนำเขาครับเลี้ยงควายฝูง
<laughs> เป็นจังได
เข้าไปตลาดก็บ่ได้ไป
เอาอันนี้มันก็ควายคือกันคือได้ไปอ่ะ
มันควายหน่อยโต แต่ว่าขายได้หลายกว่าควายฝูง อยากไปไสก็ได้ไปเดี๋ยวนี้เวลาเจ้าของว่างก็เอาไปเลี้ยง
อ๋อ
ผมเมืองแมนครับ บ้านหนองแต้หมู่17ตำบลบ้านเดืออำเภอเกษตรจังหวัดชัยภูมิ
ความเป็นมาจังไดจังมาเลี้ยงควาย
ใจมันรักครับเลี้ยงควายฝูงมาแล้ว
นี
หัว่พ่อควายงามขอมากหลายนอนบ่หลับ
<laughs> อันนี้ได้มาแต่ไส
เลยขาย แม่นี่ได้มาจากร้อยเอ็ดครับ
มื้อนี้ออกลูกใหม่กำลังที่ได้กินน่อง อันนี้ลูกตัวใดเหรอ
ลูกดาวครับ
สงห่วงลูกเด่นน่ะเนาะ ไปค้นหาเบิ่งเอาเด้อบักดาวซีพีเป็นตัวจังใด ตะกี้เฮ็ดหยังมาก่อนก่อนสิมาเลี้ยงควาย
ปลูกไว้ครับ ได้ไว้ไปบ่ไหวก็เลยได้เลิก
เออมันเป็นจังใดค่อยป้าไปบ่ไหว
ลงทุนบ่ไหวสารเคมีก็เยอะ
อืม เคยเลี้ยงสัตว์ชนิดอื่นมาก่อนบ่
เคยเลี้ยงงัวอยู่ครับแต่ว่าหากบ่มักใจบ่รักก็เลยเลี้ยงบ่ได้
มักควายหลายกว่า
มักควายหลายกว่างัว
เออ
ก็เลยมาเลี้ยงควาย
อืม คือบ่เลี้ยงควายชาวบ้านเขาธรรมดาคือมาเลี้ยง
เลี้ยงมาแล้วควายฝูงนะครับเป็น30 40โตแล้ว
เป็นได้บัดเนี่ย
มันบ่ได้ไปไสนำเขาครับเลี้ยงควายฝูง
<laughs> เป็นจังได
เข้าไปตลาดก็บ่ได้ไป
เอาอันนี้มันก็ควายคือกันคือได้ไปอ่ะ
มันควายหน่อยโต แต่ว่าขายได้หลายกว่าควายฝูง
อืม
อยากไปไสก็ได้ไปเดี๋ยวนี้เลี้ยงควายฝูง
อืม
ไปหาหมอก็ทั้งทุกข์ทั้งยาก
อืม
เลี้ยงควาย
เอา
งามมันก็ได้ไปทุกอย่าง
เอาแนวนี้เขาบ่ได้ปล่อยเลี้ยง ติหรือจังได
ปล่อยแต่เวลาว่างครับเวลาเจ้าของว่างก็เอาไปเลี้ยง
อ๋อ เอาแล้วมันได้กินหยังซะ
แปลงหญ้ามีหญ้าแปลงหญ้าหลายอยู่ครับปลูกแพงโกล่าเยอะเลย
โอ้
กินบ่อึดบ่อยาก
เกี่ยวเลย
ตัดครับ
มา
บ่ตัดก็ เอาไปลามในแปลงเลยครับปล่อยกินในแปลงเลย
สำบายดอกซะ
ปล่อย3ตัวก็หญ้า4ไร่
พูดเป็นตาสวรรค์ของเพิ่นอยู่ <laughs> อันนี้ออกมื้อนี้
มื้อนี้ครับเพิ่นน่ะ
ท่านมีซื้อบ่
บ่ทันมีซื้อครับรอเจ้าของเพิ่นมาตั้งอยู่
อืม รอเจลุงดิ
รอเจ้า
<laughs> แมวเสื่องเด็กก็
พุทธานครับ
มันเป็นจังไดก็ว่าพูดตันก็มักพูด
แม่พุทธานเนี่ย
โอ้ <laughs>
เลี้ยงกาลเกต
ตัวหนึงก็ซื้อกาลเจตตัวหนึงก็ซื้อพุตานด้วย ซึ่งเด็กก็คือเก่าละควายงามเนาะ เบิ่งปั่นสร้าง โอ้นั่นเป็นยาเนี้เปียโดนเนาะเอาเนาะ
เปียครับมีเปียครับมีแป้งโบราณครับมีครับ
มื้อนี้ให้กินบ่หลาย มันออกลูกไหม นี่เนาะว่างามแต่มื้อเกิดอะแม่นบ่าว
แม่น มือเกิดมันได้ลูก
<laughs> โอ้แต่
ต่างเมียมันก็สนุกตัวผู้เขาพูดใจเราก็ได้เสียบเสียบสนุก ขาจิกดีพ่อมมาขาหน้าฝูงที่ฝูงมา
ตีนนี่บักใหญ่เลยเนาะ
โอ้ยแค่จนออกความกันไม่ได้เนาะขา
คือเลยตัวซาดแม่นเนาะตอนเรามาแต่แรก
มักเต้เมื่อเขาจุงให้เบิ้งหมดอ่ะ
เบิ่งตีนมันด้วย
ยังว่าตีนไง
เจ้าสัว
นะ
แหละข้อขา
ตีน
เจ้าสัวออกมานี่เร็วๆ
โอ้เจ้า
สะโพกดาบมันเนี่ย
เอาซื้อเล่นซื้อเจ้าสัว
นั่นแหละ มันไงครับ
ซื้อแท้ซื้อ เพชรพญาแลเนาะ
โอ้ ดึงออกยากบ่
บ่ยากกว่าไหนแต่ว่าค่อยดึงบาดเป็นบาดเด้
ค่อยย่วยค่อยค่อยดึงตอนมันเด้ง
ตอนมันเบี้ยง
คนเปลี่ยนน้ำเนาะ
ดึงแค่ละน้อย
อันนี้คือหญ้าหยังครับ
หญ้าแพงกุล่าค่ะ
มันกินดีบ่
กินดี แล้วก็วิตามินหลายพร้อมโปรตีนหลาย อ้วนไว้
คันหามีคนโทรมาถามซื้อควายที่ว่างเดี๋ยวเนาะ <laughs>
มาเยี่ยมมาชมได้จ้ะ
บักแก้วเสือ
จ้ะเจ้าสัว
เขาต้องเปิดราคาดูว่ากันตายว่าซั่นเพิ่นว่า
ยังมาทันได้กัน
เด้ โอ้แปลกหญ้าแล้วงามคัก
แต่อยากกินว่าทันค่ะสามตัว